ธนกรราชเปิด map ไปเห็นอาร์ควาเดนตัวจริงแล้วโอ้โห jabz damage ทั้งหมดที่มีซัดซัดซัดตาย นี่คือไอเดียของ jabz นะ jabz คอยมองหาสตอมซอมเมอร์ผ่าอันแน่เจอแล้วและเหมือนเดิมโอ้โห โดมไม่ช่วยครับผม เฮ้ยเหมือนทำการบ้านมาแล้วโอ้โหดูดู damage ยิงตัวต่อตัวแบบขั้นสุด นี่คือแผนในการ counter Arc Warden ครับผม ทำการบ้านรับมือมาเป็นอย่างดี และก็ ที พี หนีลอยนวลไปเลเว่น pick off คาตามิได้ด้วยตรงนี้แล้วก็จับได้อีกเป็นเพียวเพียวโดน bash เพียวลูกหมีพยายามตีฟื้นเลือดให้อยู่แต่ว่าไม่ไหวครับผมเจออาร์เมลกระทืบไปและเพราะการโดนล้วงครับผมสตอมซอมเมอร์โดนล้วงทำให้ Entity พังหมดเลยฮะ ฟาดตันฟื้นเลือด แล้วก็กิมกลับมาเชือดใหม่ครับผมโอ้โหโดน combo นี้รัวๆเลย แล้วไม่สามารถที่จะฆ่า jabz ได้นะเพราะ jabz ยิ่งเคาะยิ่งฟื้นเลือดครับผมจิงกุมาสเตอรี่ใช้แบบคุ้มๆ โอ้ย jabz ติด creep ด้วยแล้วตันซันไตงัดสวน jabz ลงไหมโอ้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 โห มีง้าง stun ครับผมเพราะเห็นกลางหนามเสียจังหวะเล็กน้อยแต่สุดท้ายแล้ว stun แบบจังหวะดีมากๆเพียวแหลกสลายครับเลนบน ตี creep ไปแล้วตอนนี้ตีคนแทนนะผม วิ่งมาเลเว่นต่อเลเว่นบอกไอ้พวกนี้มันน่ารำคาญจัง jabz มาช่วยแล้วฟาด stun โดนสองโอ้โห เพียวบอกอีกแล้วเหรอ หมอนี่อีกแล้ว มันตามมาลังควานอีกแล้วครับผม jabz ห้า kill แล้วครับ ดีเจตามมา Thunder Strike เพื่อจี้โทบีครับผมกลิมมาเข้ากรงให้ jabz เคาะ jabz ก็เคาะสู้ไปแต่มีซันไตมา surprise damage เล็กน้อยฟาดตันสุดขอบเคาะอีกหนึ่งทีโทบีตายอีกหนึ่งเป็นหก kill ของ jabz ครับผม Unstoppable ปาก Tombstone slow ไม่มีใครมาเคลียร์ Tombstone ได้อาร์เมล ที พี มาซ้อนตรงนี้หลบ stun คาตามิสวยครับผมส่วนเพียวบอกอะไรนักหนาว่าซ้ายก็อยู่ไม่ได้ขวาก็อยู่ไม่ได้ แหลกสลายครับผมใช่แล้วครับเกมนี้ mid สบายในขณะที่ offlane และเลน carry นั้นระเบิดโอ้แล้วดูเพียวดิเพียวเข้ามาเลน มาอีกแล้ว เกมนี้ต้องใช้สภาพจิตใจ สุดยอดมากๆครับผมถึงจะสามารถรักษาสติเอาไว้ได้ ด้านบนมีวอร์ดเห็นแล้วเลเว่นก็เลยเดินเลนเข้ามาแล้วดูเพียว ลิงมันโดดเช็คได้ครับผมเพียวอุตส่าห์ซ่อนในต้นไม้แล้วก็ยังไม่วายโดนอยู่ดี อะไรนะเพียวเข้าเลนอย่างนั้นเหรอ สัญชาตญาณของ Fnatic นั้น ตอบสนองต่อการเข้าเลนของเพียวทันที ตอนนี้เรียกได้ว่าเพียวนั้นเป็น auto taunt ชั้นยอดครับผม เห็นหน้าเพียวปุ๊บแจ๊บก็อยากจะโดดเข้าไปซัดแล้ว และตรงนี้เจอ Requiem Zone หรือว่าจะเป็นแผนกันแน่ แต่ว่าไม่ใช่แผนนะครับ อาร์เมลเข้ามาชนและสวัสดตัวแตกคู่เลย double kill ครับผม ครึ่งทางเลเว่น Metamorph ครับผมตอนนี้ แกไม่รอดแน่ฟิชแมน เพราะว่านายโดนสวัสด bash และก็ปุ้งตายเรียบร้อย ฟิชแมนก็มี buyback เหมือนกันและเข้ามา Hex Meteor ชุด combo combo ไม่ตายครับผมมีเติมเลือดจากจาเนลครับผมเลเว่น กลางสยายปีกสวนตบสองครับผมโทบีกับเพียว ทุกคน buy มาแล้วฟิชแมน buy มาเพื่อใส่เลนโดยเฉพาะครับผมตรงนี้โกลโบปิดปากแต่เลเว่นบอกแค่ตี mega creep mega creep mega creep แจ๊บบอก space อยู่ mega creep ตีไปเรียบร้อย mega creep เลเว่นเข้ามาถึงปุ๊บอุ้ยสังไตเช็คต้นไม้เจอแจ๊บแล้วแล้วตรงนี้ Hex ใส่แต่ว่ากิมเมอร์รอแล้วครับผมโอ้โหแจ๊บ บี เค บี หลบ Invoke ด้วยเหมือนกัน Invoke ไม่สามารถ combo ได้กด Refresher เตรียมตัว เตรียมตัว combo Meteor รอบที่สองไปติด บี เค บี แจ๊บอีกแล้วซอมซอมเมอร์บอกกูแบกไม่ไหวแล้วแจ๊บ Refresher แล้ววูของรอบที่สองแล้วฟาดตาสุดขอบมาซอมซอมเมอร์แกไม่รอดแล้วโดน Static Storm สองเรียบร้อยครับผม จี จี คอหมดใจ เขาเปิดบอร์ดแล้วนะรีบมาถึงรีบแก้วอร์ดก่อนเลย Fnatic เล่นแบบมืดๆอีกแล้วครับผม ยี่สิบสามโดดใส่เจเนลเจเนลโดนโฟกัสคนแรกยี่สิบสามบอกขอชิม stat หน่อยซิเลเว่นเปิดเป็นตะหมอบแล้วรี damage ใส่มิโกโตะมิโกโตะก็รีเลือดมาแต่ว่ารีเลือดไม่ขึ้นครับผมโดนสกาดีตัด regen แต่ไม่มีใครให้ทางด้านของมิโกโตะทำ damage ด้วยดีเจตามมาต่ออาวาลันทอสเซตกลับไปให้เลเว่นยิงไฮเก็บไปสองและจาเนลไม่ตายด้วยครับผม มาถึงปุ๊บเคพีลั่น บี เค บี ก่อนหลบ stun ไปแจ๊บชาร์จเข้ามาโอ้โหแล้วเบรกขวางยี่สิบสามพอดีแต่จะจับยี่สิบสามยี่สิบสามกดลางครับผมโอ้โหแล้วมี stun จากคิวโดนสามคนเต็มยี่สิบสามจิ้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 มฟรีจิ้มฟรีอีสปอร์ตใครก็ได้อยู่สลักทีสลัก บี เค บี อยู่ด้วยสลักอยู่ในโหมดก่อนครับผมตอนนี้ดูดไปแล้วทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ จี ได้แจ๊บชาร์จกันมาแต่ยี่สิบสามหลบครับผมว่าชาร์จซึ่งหน้าแบบนี้ไม่ได้ดีเจเข้ามาอาวาทอส combo ปิดฉากยี่สิบสามดู stat มากลับไปเริ่มใหม่ครับผม อาเมลเข้าไป ชิลแคทส่งเวลาเหมือนเดิมเอจิสลีเคมแล้วตอนนี้ มีคาโตะบิงใส่โอ้โหแล้วหายไปเลยจาเนลปาหอกเฮอริเคนสองทีครับผม คิวบิงตันจับอาเมลได้และไม่มีสปิดเอิร์ธโอเค เฮกซ์แอมเวทโฮกใส่เรียบร้อยอาเมลตายอาเมลกับทางจาเนล buyback มาครับผมยี่สิบสามโฟกัสตีบ้านอาเมลไปชนไม่ให้ตีบ้านไม่ให้ตีดีเจรอสองวิเจ้าวาลันได้ตรงนี้มิโกโตะกดบอสโตรีเลือดมาก่อนแจ๊บรีบชาร์จออกมาครับผมยี่สิบสามโดดมาหาแจ๊บแจ๊บบอกว่าขอโขกหน่อยตรงนี้ ขอกอดหน่อย สลักได้ไป ร้อยยี่สิบ เอ จี ครับตอนนี้กด บี เค บี มาตีบ้านให้จบเกม ไม่มี Fortify แล้วสวัสดแทงเข้าไป ยี่สิบสาม เกือบตาย ยี่สิบสาม กดบอกเอ้าแล้วพลาดตายผมรีเลือดไปทันตรงนี้ แจ๊บเพอร์ไลซ์ มีไหมเอ่ย จะมาใน ห้า นาที แต่เมื่อกี้เทมเพิลครับผม damage ลงพื้น damage ลงพื้นแล้วมีคนตกก็พลาดตายด้วยเหมือนกันอะไรกันเนี่ยทารอนสามตัวคอตายหมดเลยแต่บ้าน Tombstone เสาซอมบี้กำลังกันบ้านได้อยู่ครับ ยังไม่จบเกมผม Fnatic double kill ครับผมแจ๊บ ซื้อเวลาให้กับเลเว่นได้ครับ เฮ้ย smoke หลุด มอร์ทิเมอร์คิสเปิด map global อีกต่างหาก Storm jump เข้ามา และอดิงโดนชาร์จตายเลยครับผม ถัดไปเป็นแจ๊บ แจ๊บ Stone Form สวน Pulverize จับเลเว่นแต่ว่า damage อะไรอยู่ไหนติดเกาะผมดาราชิโอ อ้าว ชิบหายโดนแถบใบ เสียจังหวะดาราชโย ใช่แล้วครับผม นั่นแหละครับ คือคลาสสิกดาราชโยครับผม นั่นแหละมันคือที่บอกไป บี เค บี ทำให้เราปลอดภัยเว้ย Scepter คือปืน เป็นอาวุธ อู้โดนแถบใบ <laughs> แถบใบ นกตกใส่อบิซออาสมชาติบุมเรียบร้อย ว้าว กำลังจะแก้วอร์ดครับ เจอพูตุจีแล้ว hook shot มาจับไซเลนเซอร์ไซเลนเซอร์มีคุกกี้พาออกก่อนส่วนเอ็ดก็ชาร์จหนีไป ตรงนี้จับแจ๊บแจ๊บมี Stone Form นั่งได้ทันไหม นั่งทันครับผมไม่ตายดาชิโอจ่าย บี เค บี ไปแล้วแต่ยังฆ่าใครไม่ได้เลยกระสุนน้ำไปเอาดีเจ บี เค บี หมดแล้วดาชิโอแล้วโดนเมลดีดแต่ว่า Waveform หลบเมลไปได้แจ๊บฟื้นเลือดกลับมาจาก Stone Form ครับผม อาเมลจ่าย บี เค บี แล้วนกลงจอดโดนสองว้าวนกลงจอดอัพซัมชันตายดาชิโอรีสเตนรอแต่ว่าจะไม่ไหวแล้วโดนใบใบจากแถบเทมป้าครับผมเลเว่นเมลใส่เอสเอสอาร์เมอร์โล โดนคออีกสองทีน่าจะตาย โอ้โห นี่คือวิเศษเลยนะช็อตเมื่อกี้ อ้าวบิงไก่ว่ะบิงไก่บิงไก่แต่ว่า triple kill เลเว่นครับผมเลเว่นมีคีเล็กครับผม อาสพาย hook shot เข้าใส่ และโดน global reset fight ก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่ารอ global what Scepter บูม ว้าวโวเทคซีชาร์จขึ้นมาใส่สองซับตาย buyback กลับมาผมทางด้านของอันเดอิงดราชิโอกด บี เค บี แล้วแต่จะไปทางไหนดีอะ บี เค บี หมดแล้วนะ บี เค บี หมดแล้วแจ๊บนั่งอยู่ครับผมแล้วล่อ ว้าว กลายเป็นแจ๊บเมื่อกี้ดูดเท้าอย่างดี สไนเปอร์กับเทมป้าตีฟรีแจ๊บตายครับผมอาร์เมลกด บี เค บี มาครับผม Aegis เหลือเวลายี่สิบห้านาทีนะอาร์เมลบอกว่าได้เลยเต็มที่ ยังมี Aegis อยู่ครับผม Storm jump มาจับแล้วโดน Hex สวนเอาสไนเปอร์ที่มี Aegis มาล่อสไนเปอร์ที่มี Aegis ตาย แล้วตรงนี้บูมโดน Hex ไปแต่บูมไม่ตายผมต้องช่วยสไนเปอร์ออกมาสไนเปอร์อยู่กลางดงตีนเลย ฟอสหนีมาแล้วสีบกระเด็ดเด้งออกมาอีกแล้วดาชิโอ บี เค บี หมดครับผม ก๊อปเทมป้าตัดเอจิตัดทางด้าน Attack Speed ไป แล้ว Fnatic เสียความได้เปรียบอย่างไวมากๆ ตอนนี้กาเดเตอร์เขามี high ground อยู่ Storm jump มาอาเมล แต่ว่า บี เค บี ทันครับผมตรงนี้ เทมป้าโดนชาร์จใส่ โดน Vortex โดนกระสุนน้ำเทมป้าตาย เก้าสิบห้า วินาทีเหลือสไนเปอร์ สไนเปอร์ไหวไหมเอ่ย เจอเพอร์ไลท์อีกต่างหาก แล้ว Vortex หมู่จากบูม โอ้โหช็อต over มากๆ comeback shot นี้ Vortex ยกทีม และเป็นทีมไว้ผม triple kill ดันชโยครับผม พุทตุจีนสแปมเรื่อยๆ และมอฟฟิงเจอดีเจดีเจโดนเพอร์ไลท์จับ โกโบเซนย้ำไปอีกดีเจตายดีเจมีบายครับผมตรงนี้ แต่ว่าโดน Vortex จับสองใบนะ oh my god สอง carry โดน Vortex โดนเอสชาร์จเข้าใส่ครับผมตาย buyback กัน สาม คนตรงนี้แจ๊บพยายามแบก พยายามจะล้วงค่าแนวหลัง จัดการโทฟูไปได้ครับผม แจ๊บสังหารเดี่ยวครับผมตรงนี้ solo kill buy กลับมาเงินตามหมื่นห้าอาเมลยิงใส่เอสแต่เอสรอบนี้บอกถึกมากๆ ยิงมาได้เลยทั้งวันจาเนลเดินเข้าไปปุ๊บตาย ไม่ต้องสืบกด Glimmer ถ่วงเวลาไว้อาเมลโดนล้วงแล้วอาเมลมีชีสอาเมลกดชีสมา แต่ชีสนั้นมีค่าแค่ประมาณ สี่ วินาทีเท่านั้นแหละต่อหน้ามอฟฟิงครับผม คุกกี้เหยียบไปเพอร์ไลซ์เหยียบต่อแต่อุ้ยนั่นแหละครับแต่ละชิโอโผล่มาปุ๊บทุกคนแตกพ่ายหมดเลย ไม่มีใครยืนไหวครับผมอาไดอิง buyback กลับมา แล้วก็เป็นแจ๊บด้วยครับผมได้ Silent as the Grave ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ล่องหนได้ด้วยป่ะ Waveform มาจานูเอลครับผมอยู่ใน sentry Glimmer ไม่ช่วยมีผ้าคลุมล่องหนยื้อต่อไป Arcane Curse โอเค พอใจบอก เอาหาว่าหาว่าหาว่านึกว่าจะไม่เอาละ เรียบร้อยครับผม จี จี Call ไปครับผม Fnatic ยอมแพ้แล้วนะ เป็น Gladiator ผมได้ best of one เกมนี้ไปครับผม Fnatic ปิดไม่ได้ครับ